นี่คือริมโขง ริมลานนาคาพญาศรีสัตตพญาพิสัยสัตตนาคราช เป็นที่เคารพสักการะของชาวพลวิสัยนะครับน้องผ้าไหมก็จะเห็นไม่ได้เลยนะครับต้องยกมือไหว้ทุกครั้งเลยผ้าไหมมานี่ลูกมา มาเดินมาทางนี้ลูกมา โอ้น้องผ้าไหมสาธุเหรอลูก น้องผ้าไหมสาธุเหรอครับ มาเดินมาทางนี้ลูกมา อู้วิ่งมาลูกวิ่งมา จ้าเอ เดินมาเลยลูกมา แม่อยู่ไหนคะแม่อยู่ไหนลูก หนึ่งสอง หนูผ้าไหมหันหน้ามาสิคะลูก คุยระวังค่ะลูก ค่อยๆเดินมานะลูกนะ จ้าเอ ก้อนหินลูกไม่จับค่ะลูกไม่จับ